โรงเรียนทรูมทรูมไฮกำลังมีการรับสมัครผู้ที่จะมาเป็น queen คนใหม่ของโรงเรียน สาวๆทุกคนก็อยากจะชนะงานนี้ แต่ดูเหมือนว่าไม่มีใครอยากชนะเท่าแคโรไลน์แล้วล่ะ เธอเป็นสาวที่ร่ำรวยที่สุดในโรงเรียน เธอลงชื่อสมัครเป็นคนแรกเลย นี่คือมีอา เธอไม่ค่อยมีเงินเท่าไหร่ ไม่มีชื่อเสียงด้วย แต่เธอรู้ว่าเธอจะเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีมากสำหรับการประกวดนี้ เธอก็เลยลงสมัครเหมือนกัน เธอกำลังจะเขียนชื่อ แต่ปากกาของเธอพังอ่ะ เธอต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์สักหน่อย เยี่ยมเลยล่ะ ใครจะชนะการประกวดกันนะ จิมลืมกล่องข้าวเที่ยงไว้ที่บ้าน เขาเลยขอให้มีอาช่วย และเธอน่ารักมากเลย เธอพร้อมจะแบ่งให้เขาเสมอ
Okay.
แม้เธอจะมีแค่นิดเดียวก็ตาม จิมไม่อยากจะติดหนี้เธอนานหรอก เขาเลยตัดสินใจที่จะโหวตให้เธอในการประกวดน่ะ ดูเหมือนว่าแคโรไลน์จะไม่ค่อย happy เท่าไหร่ เธอต้องการให้ทุกคนโหวตให้เธอ เธอเลยมีแผนขี้โกงเล็กน้อย เพื่อที่เธอจะได้รับผลโหวตจากทุกคน เธอเลยจัดการเตรียมบุฟเฟ่ฟรีให้ทุกคนเลย
Please.
มีอาทำอะไรไม่ได้หรอก
Mm.
คงไม่มีคนโหวตให้เธอแน่เลย
Hmm? Mm-mm.
ไม่ใช่แค่อาหารนะที่จะทำให้ทุกคนโหวตให้เธออะมีอาช่วยเพื่อนของเธอด้วยโพยข้อสอบ มันทำให้เขาผ่านการสอบนี้ นิกจะไม่ลืมความใจดีของเธอเลยล่ะ มีอีกอันนึงแล้วเหรอเนี่ย มีเงินอยู่ข้างในด้วยอะไอเดียนี้เจ๋งไปเลย แคโรไลน์ไม่ค่อยแคร์สักเท่าไหร่กับเรื่องละเอียดอ่อนแบบนี้ เธอติดสินบนพวกเขาหมดเลย แล้วดูเหมือนว่านิกจะชอบมากๆ ใครส่งอันนี้มานะ ได้ F เหรอ ต้องเป็นอาจารย์แน่ๆเลย นิกคราวหน้านะก็ตั้งใจเรียนหน่อยนะ ดูเหมือนว่าแคโรไลน์จะทำแคมเปญอย่างเต็มกำลังเลยล่ะ คนไหนโหวตให้ฉัน เอาเงินไปเลย แคโรไลน์ไม่มีไอเดียอื่นแล้วล่ะ ดูเหมือนว่าเธอคงต้องใช้เงินในการชนะการโหวตนี้ มีอาคงต้องเจองานหนักแล้วนะ ถ้าเธออยากจะชนะอะ เธอมีไอเดียแล้วล่ะ เราแค่ต้องใช้ขนมปังขิง บดมันให้แบนแบบนี้ จากนั้นก็ตัดให้เป็นรูปเงิน เอาไปอบ 10 นาทีที่อุณหภูมิ 340 องศา ระบายสีคุกกี้ด้วยไอซิ่งสีเขียว เรียบร้อย มีอาไม่มีเงินซื้อผลโหวตหรอกนะ แต่เธอสามารถแบ่งขนมให้ทุกคนได้ ด้วยคุกกี้ที่เธอทำเองไงล่ะ มัน work ด้วยแหละ คุกกี้อร่อยมาก
What?
แคโรไลน์ก็อยากซื้อคุกกี้เหมือนกัน
Okay.
แต่สายไปแล้วล่ะ เหลือแต่ผงคุกกี้แล้วมั้ง เธอซื้อทุกอย่างไม่ได้นะ แคโรไลน์มีล็อกเกอร์ที่เจ๋งที่สุดในโรงเรียนเลย ในวิทยาลัยนี้เลยล่ะ แล้วเธอก็เป็นคนเดียวที่จะสามารถเปิดมันได้ มันก็ต้องเป็นอย่างนั้นอยู่แล้ว เพราะว่าล็อกเกอร์ของเธอพิเศษสุดๆ ถ้าเธอลืมอะไรไว้ที่บ้าน เธอสามารถบอกบอดี้การ์ดของเธอ ล็อกเกอร์ก็จะมีอุโมงค์ที่สามารถกลับไปที่คฤหาสน์ของเธอได้เลยล่ะ แคโรไลน์ไม่จำเป็นต้องพกอะไรมาโรงเรียนเลย ขอบคุณสำหรับของเจ๋งๆแบบนี้ คุณบอดี้การ์ดสามารถเอาทุกอย่างที่เธอต้องการมาได้
Thank you.
แล้วจากนั้นเธอก็ได้รับตังไป แค่อย่าเผลอปิดประตูนะ เพราะมีเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นที่จะเปิดล็อกเกอร์นี้ได้ คนนั้นก็คือแคโรไลน์ สงสัยคุณบอดี้การ์ดจะต้องนั่งแท็กซี่แล้วล่ะ สำหรับมีอานั้นล็อกเกอร์ของเธอไม่ได้พิเศษเท่าไหร่ แล้วเธอก็ไม่ได้มีอะไรจะเก็บมากนักหรอก อย่างน้อยล็อกเกอร์ของเธอก็มีระบบสัมผัสนะ แค่เตะประตูก็เปิดแล้ว
Yeah.
แต่ดูเหมือนว่าระบบแบบนี้ก็มีข้อเสีย บางทีประตูมันก็ไม่ปิดน่ะ แต่มีอาสามารถใช้แม่เหล็กแรงสูงแบบนี้ได้ ดูเหมือนมันจะแรงสูงเกินไปหน่อย เธอไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยล่ะ อาจารย์ก็ต้องโหวตเหมือนกันนะ ดูเหมือนว่ามีอาจะมีโอกาสช่วยคุณไมค์แล้วล่ะ เอากระดาษโฟมมาสองสี จากนั้นก็ตัดวงกลมอันนึง แล้วก็ตัดตัว A อันนึง เอามันมาติดเข้าด้วยกัน แล้วก็ติดมันลงไปบนแหวนแบบนี้ แหวนนี้จะมีประโยชน์มากเลยนะ แค่นี้มีอาก็พร้อมที่จะเอาไปให้คุณไมค์แล้วล่ะ
Yeah.
Hmm.
เขาชอบมันมากเลย ของขวัญนี่ดีมากๆเลยล่ะมีอา
Thanks.
ดูเหมือนว่าแคโรไลน์จะพร้อมสุดๆเลยล่ะ เธอคิดว่าการที่จะเป็นควีนของโรงเรียนนี้ก็ควรที่จะโดดเด่นสุดๆนะเนาะ
Thanks.
เธอก็เลยมาถ่ายรูปสักเซตหนึ่ง เมื่อเธอชนะแล้ว เธอจะได้แขวนรูปของเธอให้ทั่วโรงเรียนไปเลย แต่ดูเหมือนว่าแก้มป่องๆของเธอจะทำให้แผนล้มเหลวแล้วล่ะ
Oh.
มันเป็นเพราะฟันคุดของเธอเลยเนี่ย โชคดีสำหรับแคโรไลน์ที่มันถอนออกไปง่ายมากเลย
No.
No. Oh my god.
ฟันนี้ใหญ่มากเลยนะเนี่ย แบบนี้คงได้เงินเยอะเลย
Hmm.
ถ้าเอาไปขายที่ตลาดมืดของแฟรี่ คุณคิดว่าหมอฟันเขาจะทำยังไงกับฟันของคุณล่ะ ใช่ พวกเขาก็เอาไปขายให้นางฟ้าฟันน้ำนมไงล่ะ
Wow.
มีอาก็อยากได้รูปแบบนั้นเหมือนกันนะ แต่เธอลืมไปว่า ช่างภาพเขาไม่ทำงานฟรีหรอกนะ
No.
มีอาเลยต้องคิดที่จะทำอย่างอื่นแทน เธอเลยตัดสินใจที่จะเข้าไปในห้องเรียนศิลปะ รูปวาดมันดีกว่ารูปถ่ายตั้งเยอะนะ แน่นอนมันก็เป็นแฟชั่นแบบโบราณไง อย่างน้อยมันก็ฟรีอะ
Oh.
ไม่ใช่ว่าศิลปะทุกอันจะสวยงามนะ แต่มีรูปภาพอันหนึ่งมันทำให้มีอาเกิดไอเดียล่ะ เธออยากได้ตุ้มหูสักหน่อย
Oh.
เอาพลาสติกมาแบบนี้ จากนั้นก็ตัดให้เป็นสี่เหลี่ยม เอาเพชรวิบวับมาแบบนี้ ทา UV ขัดเงาลงไป จากนั้นก็แปะเพชรวิบวับลงไปด้วย เอามันไปอบในหลอดไฟ UV แปะตุ้มหูไว้อีกข้างหนึ่ง จากนั้นตุ้มหูก็เสร็จเรียบร้อย ตุ้มหูนี้ทำให้มีอาดูดีมากเลยล่ะ
Thank you. Bye.
เธอช่วยฉันได้มากเลย มาพบกับผู้เข้าแข่งขันของเราเลยครับ มีอาคนแรกเลย เธอเตรียมทำการบ้านมาเพื่อที่จะช่วยเพื่อนร่วมชั้นของเธอ ตบมือเร็วเข้าทุกคน อาจารย์ชอบสุดๆเลยล่ะ ทุกคนชอบการนำเสนอของมีอามากเลย
Oh. <laughs>
เธอดู มั่นใจมากเลยนะ
Oh, yeah.
Thank you.
แต่อย่าลืมแคโรไลน์ไปนะ เธอเตรียมตัวนำเสนอมาอย่างดีเลย ทุกอย่างเกี่ยวกับเงินหมดเลยล่ะ ดูเหมือนว่าทุกอย่างก็เป็นไปได้ด้วยดีสุดๆ มีตอนหนึ่งที่เธอเล่นกับผู้ชมด้วยนะ เงินปลิวออกมาจากหน้าจอของเธอเลยล่ะ ว้าว นี่มันน่าสนใจมากเลย มีอามีกระจกสุดโปรดของเธอ มันทำให้เธอโชคดีน่ะ
Oh.
แม้กระทั่งตอนที่เธอแปะไว้ที่กระเป๋าของเธอ
<laughs>
ทุกคนดูเหมือนสนใจเธอสุดๆเลยล่ะ แต่ดูเหมือนครั้งนี้ มีอาจจะรู้แล้วว่าทุกคนสนใจกระจกมากกว่า พวกเขาไม่ได้สนใจเธอ พวกเขาเลิกมองมันได้เลยล่ะ ดูเหมือนว่าหนุ่มๆพวกนี้จะหลงตัวเองกันสุดๆ มีอาเพิ่งจะเอาแม่เหล็กความหลงตัวเองมาด้วยน่ะ การออกกำลังกายมันดีสำหรับคุณนะ แต่บางทีมันก็จะเปรอะๆเปื้อนๆหน่อย สิ่งที่ดีที่สุดหลังจากออกกำลังกายคือการได้อาบน้ำไงล่ะ สำหรับแคโรไลน์แล้ว ฝักบัวของเธอนั้นพิเศษสุดๆเลย เธออาบน้ำด้วยน้ำที่สกัดมาจากเงินและทอง นี่คือความลับของเธอ หลังจากที่เธออาบเสร็จ ทุกคนมักจะสนใจเธอกันสุดๆ เพราะว่าผมของเธอนั้นมีเงินปลิวออกมาได้ด้วยล่ะ สำหรับมีอาหลังจากการออกกำลังกายโชคดีนะเนี่ยที่เธอยังได้อาบน้ำอ่ะ
Oh.
บางทีที่บ้านเธออาจจะไม่มีน้ำก็ได้ แต่จริงๆแล้ว
What?
ตอนนี้หน้าเธอมีสิวเม็ดใหญ่มากเลยล่ะ หวังว่าการอาบน้ำนี่จะช่วยได้นะ อิวนี่มันอะไรอ่ะ ทำไมน้ำสกปรกจังอ่ะ เดี๋ยวก่อนนะ บางทีมันอาจจะดีก็ได้ นี่โชคดีจังเลย ตอนนี้เธอดูดีสุดๆแล้วสำหรับการประกวด งั้นพวกเราจะได้รู้กันแล้วว่าใครจะเป็นผู้ชนะของงานนี้ ดูเหมือนว่าการโหวตทุกคนจะโหวตให้แคโรไลน์นะ แต่เดี๋ยวก่อนที่ใครโหวตอะโหวตให้เบนจามินแฟรงกี้เหรอ แคโรไลน์ขี้โกง เธอซื้อผลโหวตเหรอเนี่ย แต่ดูเหมือนว่ายังมีอีกหนึ่งผลโหวตในกล่องนี้นะ และควีนของโรงเรียนของเราก็คือมีอา คุณคิดว่าการประกวดของแคโรไลน์และมีอาเป็นยังไงบ้าง คุณชอบ character ไหนมากที่สุดหรอ บอกเราได้ในคอมเมนต์ข้างล่าง อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ช่องของเรา เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆจากช่อง Troom Troom Trick